ดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง MSTK Sticker Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Wave 100 U-Box นะครับ ปี 2005 นะครับ ซึ่งตัวรถนี้ก็ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เอาละครับ เริ่มจากเบาะนะครับ เบาะเป็นของเอก นาทรครับ เราจะเริ่มจากข้างบนก่อนเลยแล้วกันครับ ไม่มีไม่เรือนเดิมแล้วกันครับ มีพวงกุญแจแถมมาด้วยแล้วก็ โซนตรงกลางหุ้มเป็นคาร์บอนนะครับ ชุดสี เป็นชุดสีของเวฟร้อยสีฟ้าออกมินๆนะครับ สติกเกอร์ เป็นของเวฟ125R ปี 2005 สีน้ำเงินครับ ส่วน อะไรวะกันตกเป็นกันตก125เจาะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูข้างหน้า เขาเรียกอะไรวะช่างแม่ง หุ้มคาร์บอนนะครับ ส่วนมีชิวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันชิว125มั้ง ใส่ไว้นะครับไล่ น็อต มาดูข้างหน้ากันครับบังโกลหน้าครับ เป็นของคาร์บอนอากานะ ดุม เดิม จานเป็นจานพอร์ตหรือเปล่า จานพอร์ต4 8หมุดมั้งไม่รู้ผมไม่รู้ ปั๊มแบมโบผีเสื้อหรือเปล่า ส่วนสายเป็น PSI มั้ง รู้อะไรบ้างเนี่ย ส่วน เอียงวะเอามึนเด้อเอารถกู เอา ไอ้เวน และไอ้หำนี่มันมาขี่รถผมได้ไงเนี่ย เอียงวะ อะไรเนี่ย ตายซะ เอาไม่ตาย มึนเด้อ เฮฮาอยู่ดีมาขี่รถกูเฉย เอาครับรีวิวต่อกันดีกว่า เครื่อง100เหมือนเดิม ไล่น็อตทอง พักเท้าเป็น120ของ125เจาะเป็นคำว่า125ส่วนท่อน่าจะเป็นอิฐช่างอิฐอารยาหรือเปล่า มั้ง ของช่างอิฐ อาร์มเป็น DKT โชคเป็นโอลินมั้งไม่รู้น่าจะโชคสนาม ล้อเป็นขอบทอง ข้างหลังบางคนข้างหลังเป็น คาร์บอนอากานะ ไฟท้ายเดิม โอ้กระตุกมาก ไม่ช่วยชอบช้าเลยช้ามันภาพแตกๆ นี่ต้องภาพประมาณนี้ อ๋อ มันต้องปรับตรงนี้ โอเคครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับที่ผมมารีวิว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MSTK Sticker Shop กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ